ไบเยิร์นมิวนิกทำผลงานออกสตาร์ทในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบห้า ได้แบบร้อนแรงเกินห้ามใจ หลังดาน่าไล่ยำโอ๊กแลนด์ซิตี้ เอฟ ซี ทีมจากทวีปโอเชียเนียแบบเละเทะไป สิบ ประตูต่อศูนย์ จริงๆแล้วครับมันมีความน่าสนใจทั้งทีมผู้ชนะและทีมผู้แพ้ โดยเฉพาะทีมผู้แพ้ที่ถูกพูดถึงอย่างมาก นี่คือทีมกึ่งอาชีพทีมเดียวครับที่ได้มาแข่งขันรายการนี้ เอาเป็นว่ามันมีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอะไรที่น่าสนใจบ้าง มาติดตามกันเลยครับ
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม
โอ๊กแลนด์ซิตี้คือทีมกึ่งอาชีพโดยผลสกอร์ที่แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสิบครับมันดูห่างชั้นกันซะเหลือเกิน ซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะว่าโอ๊กแลนด์เนี่ยคือสโมสรกึ่งอาชีพไม่ได้ยึดอาชีพการเล่นฟุตบอลเป็นหลักแต่มีงานประจำไว้เลี้ยงครอบครัวโอ๊กแลนด์ซิตี้ครับถือเป็นทีมแชมป์จากโซนเอเชียเนียสี่สมัยติดหลายคนครับต้องลางานแบบไม่ได้รับค่าจ้างเพื่อที่มาลงเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลกในปี สองพันยี่สิบห้า นี้เพราะว่าถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์แบบเดิมครับทีมพวกเขาเนี่ยเตรียมตัวแค่หนึ่งวันแพ้ก็ตกรอบกลับบ้านแต่พอเปลี่ยนรูปแบบครับโอ๊กแลนด์เนี่ยต้องลงเตะอย่างน้อยสามนัดนักเตะบางคนเนี่ยที่ลางานไม่ได้ใช้วันหยุดหมดแล้วจึงไม่สามารถเดินทางมาแข่งขันในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกปีนี้ได้ขณะที่ว่าโค้ชตัวจริงเนี่ยก็เอามาไม่ได้เช่นกันครับต้องใช้ stand-in มาคุมทีมข้างสนามตามรายงานของสื่อต่างประเทศครับระบุว่านักเตะจากทีมโอ๊กแลนด์ซิตี้เนี่ยมีประกอบทั้งอาชีพคุณครูบ้างเป็นนักเรียนบ้างทำงานโรงงานบ้างนายหน้าอสังหาริมทรัพย์และช่างตัดผมเป็นต้นเช่นแองกัสคิวโคลี่กองหน้าหมายเลขเก้าของทีมต้องลางานถึงสี่สัปดาห์โดยไม่ได้รับค่าจ้างมาริโออิลิตกัปตันทีมทำงานบริษัทผลิตภัณฑ์น้ำอัดลมต้องใช้วันลาพักร้อนลากิจเพื่อมาทัวร์นาเมนต์นี้บางทีครับพวกเขายอมทิ้งเงินที่เอาไว้ใช้เลี้ยงดูครอบครัวเนี่ยเพื่อมาสัมผัสกับประสบการณ์ที่คงหาไม่ได้แล้วทั้งชีวิตต่อให้จะโดนไปถึงสิบลูกก็ตามเรื่องเล่าที่ว่าแกจะโดนแฮร์รี่เคนยิงเป็นสิบลูกแกโดนแฮร์รี่เคนยิงเป็นสิบ สิบลูกแน่นอนประโยคที่ว่านี้ครับคือคำพูดที่ออกมาจากปากพี่ชายของคอนเนอร์เทซี่นายทวารจากทีมโอ๊กแลนด์ซิตี้หลังจากรู้ว่าต้องจับฉลากเจอกับไบเยิร์นมิวนิกในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบห้า เทรซี่ครับเล่าว่าตอนที่จับฉลากเนี่ยพวกเราไปรวมตัวกันในห้องสโมสรเพื่อดูการถ่ายทอดสดและพอรู้ว่าต้องเจอกับไบเยิร์นมิวนิกทุกคนก็แบบบ้าไปแล้วนี่มันเจอทีมระดับโลกชัดๆจากนั้นพี่ชายก็หันมาขำแล้วพูดว่าฮ่าแฮร์รี่เคนคงจะยิงใส่พวกแกเป็นสิบลูกแน่ถึงแม้สุดท้ายแล้วครับคอนเนอร์เทซี่เนี่ยจะโดนเสือใต้ไล่ยำถึงสิบลูกก็จริงแต่เขาก็ไม่ได้โดนแฮร์รี่เคนยิงแบบที่พี่ชายเขาเย้ยหยันไว้สักลูกเดียวและต่อจะให้แพ้ขาดลอยสักแค่ไหนครับแต่มันก็คือกำไรของชีวิตกับนักฟุตบอลสโมสรกึ่งอาชีพที่ต้องลากิจจากงานประจำแบบไม่ได้ค่าแรงเพื่อเดินทางมาแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ระดับโลกนี้ดูสิครับกลับไปแบบนี้เทรซี่ก็คงไปขิงคืนพี่ชายและโชว์เพื่อนๆด้วยว่าเขาไม่โดนแฮร์รี่เคนยิงเลยสักประตูเดียวแถมยังเซฟลูกยิงของเคนในช่วงครึ่งแรกได้อีกด้วยจามามูซิล่ากดแฮตทริกจามามูซิล่าครับถูกส่งลงสนามในช่วงครึ่งหลังแทนแฮร์รี่เคนที่ยิงประตูไม่ได้เลยซึ่งการลงสนามของมูเซล่าครับก็ทำให้เกมรุกของไบเยิร์นเนี่ยมีความวูบวาบมากยิ่งขึ้นเพราะมูเซล่าเองไม่ได้ปักหลักอยู่แค่หน้าประตูผิดกับแฮร์รี่เคนครับที่เจอเกมรับคู่แข่งยืนออกันอยู่ในกรอบเขตโทษทำให้เขาเนี่ยหาจังหวะยิงประตูยากมากๆสุดท้ายครับมูเซล่าใช้เวลาเพียงแค่ ยี่สิบสาม นาทีในสนามกดแฮตทริกให้กับตัวเองโดยการยิงประตู เจ็ดศูนย์ แปดศูนย์ และ เก้าศูนย์ ทั้งๆที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บพร้อมกลายเป็นนักเตะคนแรกครับที่ทำแฮตทริกในศึกฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพปี สองพั พันยี่สิบห้า ได้สำเร็จ เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนๆเสือใต้และแฟนทีมชาติเยอรมันเนี่ยต้องคิดถึงมูเซล่ามากๆแน่ๆและเกมนี้ครับมันชัดเจนมากๆว่ามูเซล่าเนี่ยคือนักเตะที่โคตรสำคัญมากจริงๆและสุดท้ายครับชัยชนะนัดนี้สำคัญมากๆกับบาเยิร์นมิวนิกต้องบอกเลยครับว่าชัยชนะอันมโหฬารของทัพเสือใต้ในเกมนี้ถือว่าสำคัญสุดๆไปเลยเพราะว่าพวกเขาเนี่ยถูกจัดอยู่ใน Group of Death เช่นกันรวมกับโบคาจูเนียร์และเบนฟิก้าดังนั้นครับการตุนไปถึงสิบประตูเนี่ยเป็นข้อได้เปรียบในการวัดลูกได้เสียในกรณีที่มีคะแนนเท่ากันนั่นเองครับเพราะถ้าเป็นทัวร์นาเมนต์ของฟีฟ่าเนี่ยกฎประตูได้เสียจะมีความสำคัญมากๆและที่สำคัญการที่เสือใต้นำห่างในครึ่งเวลาแรกถึงหกประตูต่อศูนย์และมายิงครึ่งหลังอีกสี่ลูกเป็นสิบประตูต่อศูนย์ทำให้แวนซองกอมปานีเนี่ยสามารถพักตัวผู้เล่นหลักได้อย่างเต็มที่เช่นการพักคิงส์ลีย์โกมองไมเคิลโอลิเซ่ที่ยิงไปคนละสองประตูตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแถมยังได้พักแฮร์รี่เคนแม้จะยิงประตูไม่ได้ก็ตามฉะนั้นครับในเกมต่อไปที่ไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะเจอกับโบคาจูเนียร์จะฟิตพร้อมเจอแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนถึงแม้ว่าสภาพอากาศเนี่ยจะแตะเกือบๆสามสิบองศาก็ตาม
ใหม่ข้าวเกรียบ PR BigBag รส sour cream และหัวหอม